The Evil Within หรือ The Evil Within เกมสยองอีกหนึ่งตำนานที่ใครหลายคนอาจจะเคยผ่านตามาบ้างแล้ว ซึ่งเป็นผลงานของผู้สร้างเกมสุดโด่งดังอย่าง Resident Evil หรือ Biohazard ดังเช่นคุณชินจิ มิคามิ เจ้าแห่งเกมสยองขวัญที่สร้างความสนุกไปกับรูปแบบการเล่นสมัยใหม่ และโดนใจพวกเราอย่างมาก โดยหลังจากที่เขาวางมือจาก Resident Evil ที่ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม คุณมิคามิก็ได้เริ่มแผนการโปรเจกต์ใหม่ที่ล้ำลึกมากกว่าเดิม นั่นก็คือเกม The Evil Within เกมเปิดโลกของ Stem ที่จะนำพาคุณเข้าไปสู่ดินแดนของใครคนหนึ่ง ที่เรียกตนว่าเป็น The Call ในการสร้างสิ่งชั่วร้าย เพื่อกำจัดเราให้อยู่ในโลกสยองขวัญนี้จนถึงขั้นเสียสติไปตลอดกาลแน่นอนว่ากลิ่นอายของ The Evil Within ก็ยังคงมีความเหมือนกับ Resident Evil อยู่ไม่น้อย แต่สิ่งที่โดนใจแฟนๆ มากที่สุด ก็คงจะเป็นเนื้อเรื่องที่ซับซ้อน และเหนือมนุษย์ล้ำขึ้นไปอีกหน่อย ถึงแม้ว่าระบบเกมเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาอย่างต่อเนื่องไปบ้าง จนทำให้อาจจะต้องหักคะแนนตรงนี้ไป แต่สำหรับการออกแบบตัวละครสัตว์ประหลาดที่น่าเกลียดน่ากลัวมากมายในเกมนั้น ก็ช่วยเพิ่มคะแนนความสยองและความลุ้นระทึกไปอย่างปฏิเสธไม่ได้เลยเช่นกันครับ และในวันนี้ทาง TalelinkStory ก็จะมาขอพูดถึงตัวละครสัตว์ประหลาดในโลกของ Stem ใน The Evil Within ว่าจะมีตัวอะไรกันบ้าง แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่เคยเล่นเกมนี้เลย นอกจากหาข้อมูลเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นหากมีตัวละครตัวไหนที่ขาดตกหรือผมพูดอะไรผิดไป ก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมกันใต้ล่างนี้ได้เลยนะครับ จะขอบคุณอย่างมากเลยทีเดียว เอาละครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปชมตัวละครทั้งหมดในเกม The Evil Within กันเลยดีกว่าครับ โดยเรื่องราวของ The Evil Within จะเป็นเรื่องราวของนักสืบที่ชื่อว่าเซบาสเตียน คาสเตลานอส ที่มีปมในใจในอดีต หลังจากที่สูญเสียลูกสาวจากเหตุการณ์ไฟไหม้ในบ้าน ทำให้ชีวิตของเขาต้องเป็นคนขี้เมาจนไม่เป็นงานเป็นการอะไรเลย เขาได้รับงานให้ไปสืบสวนยังโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ที่มีเหตุการณ์ฆาตกรรมเกิดขึ้น จนเขาได้พบเจอกับชายลึกลับ นามว่าลูวิก คนที่นำพาเซบาสเตียนเข้าสู่โลกของสเต็มและความสยองขวัญที่ยากจะลืมเลือนของเขา โดยสำหรับเจ้าสัตว์ประหลาดหรือตัวละครสยองเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งมีชีวิตที่ลูวิกได้สร้างขึ้นมาแล้วทั้งสิ้น ทำให้ผู้คนที่เข้ามาในสเต็มจะต้องตกอยู่ในนรกฝันร้ายนี้ตลอดกาล โดยเซบาสเตียนจะต้องหาทางออกจากสเต็มนี้ให้ได้ และขัดขวางแผนการของลูวิกที่ต้องการจะออกจากโลกของความฝันไปสู่โลกของความเป็นจริงให้ได้ เพื่อไม่ให้ทุกอย่างกลายเป็นฝันร้ายเหมือนกับโลกในสเต็มนั่นเองครับ อีกทั้งเพื่อปกป้องไม่ให้ถูกครอบครองโดยองค์กรโมบิอุส ซึ่งตัวละครสัตว์ต่างๆในโลกสเต็มนั้นจะมีอยู่มากมายดังนี้ครับ หนึ่ง The Hundred มนุษย์ปีศาจสุดโรคจิตที่มีความคล้ายกับซอมบี้ใน Resident Evil แต่พวกเขาจะมีความคล้ายกับมนุษย์มากกว่า โดยพวกเขาถูกสร้างขึ้นมา หรือถูกบังคับจิตใจจาก The Core หรือสมองของลูวิก ผู้สร้างสเต็มแห่งนี้ขึ้นมา ทำให้พวกเขาเนี่ยต้องหาทางขัดขวางและกำจัดเซบาสเตียนให้ได้ ความโหดร้ายของ The Hundred จะขึ้นอยู่กับอาวุธที่พวกเขาถืออยู่ รวมถึงความบ้าคลั่งที่ไร้สติของพวกเขา ทำให้ The Hundred มักจะโจมตีอย่างสเปะสปะ แต่รุนแรงอย่างมาก The Hundred ยังมีชนชั้นที่พัฒนาความฉลาดขึ้น และจิตใจขึ้นอย่างมากอีกด้วย นั่นก็คือ Market Hundred ที่มักจะทำอะไรแยบยลและโรคจิตกว่าเดิมหลายเท่า เดิมทีเหล่า Hundred ทั้งหมดจะมีรสนิยมในการกินเนื้อมนุษย์ โดยเฉพาะสมอง ซึ่งจะเห็นได้จากการรับประทานอาหารที่เลอะเทอะ และใคร่กระหายเมื่อเห็นเหยื่อตรงหน้าครับ สอง The Keeper หนึ่งในบอสของเกมนี้ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก The Pyramid Head เพียงแต่ส่วนหัวของมันจะเป็นรูปทรงของตู้เซฟที่ปักอยู่บนชายผู้ชอบชำแหละเนื้อเท่านั้น The Keeper เกิดมาจากการผสมผสานระหว่างความทรงจำของลูวิกที่เกี่ยวพันกับตู้เซฟที่เขาเก็บงานวิจัยไว้ และความโกรธที่ไม่มีใครควบคุมได้ทำให้ The Keeper แสดงความก้าวร้าวที่ซ่อนเร้นอยู่ในใจของลูวิกและทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาใกล้อย่างโหดเหี้ยมครับ โดยอาวุธของ Keeper นั้นจะเป็นค้อนทุบเนื้อขนาดใหญ่ที่มักจะใช้ทุบตีศีรษะเหยื่อจนแตกละเอียด ในขณะที่เหยื่อกำลังวิ่งหนีนั้น มันก็มักจะใช้กระสอบเนื้อที่เต็มไปด้วยหนามแหลมเหวี่ยงเข้าแทงและเกี่ยวผิวหนังของเหยื่อผู้นั้นให้บาดเจ็บอย่างทรมานครับ สาม ซาดิส ชายแล่เนื้อผู้สวมหน้ากากเหล็กแหลมที่ปิดบังใบหน้าบางส่วนของตัวเอง รอบตัวของเขามักจะเต็มไปด้วยเลือดและกลิ่นคาวอย่างหนักหน่วง เขาเป็นคนที่ชื่นชอบการทุบตี เสียงกรีดร้อง และความเจ็บปวดทุกรูปแบบ ไม่แปลกที่อาวุธของเขาจะเป็นมีดและเลื่อยอันทรงพลัง ที่ทำเอาเราใจเต้นรัวทุกครั้งที่ได้ยินเสียงมัน โดยเฉพาะฉากตอนเซบาสเตียนวิ่งหนี นั่นก็ถือว่าเป็นอีกฉากที่ทำเอาใจเราแทบหล่นไปได้แล้วครับ สี่ ลอร่า เราจะพบกับลอร่าเป็นครั้งแรกในตอนจบของ part ที่สี่ ในห้องที่คล้ายกับห้องเก็บศพที่มีส่วนท้ายเป็นห้องโถงขนาดสั้น เมื่อเซบาสเตียนเข้าใกล้กองซากศพที่ส่วนหลังของห้อง ลอร่าก็จะปรากฏตัวออกมาจากศพ พร้อมกับเสียงกรีดร้องอันเลือดเย็นออกมา เธอเป็นอีกหนึ่งศัตรูตัวฉกาจที่เซบาสเตียนจะต้องประเคนอาวุธไฟฟ้า ลูกซอง หรือไฟในการต่อสู้ และจะต้องวิ่งหนีเพื่อใช้จังหวะในการทำให้เธอบาดเจ็บไปตลอดทาง เพราะไม่ว่าเราจะวิ่งหนีไปที่ไหน หากลอร่ายังอาฆาตเราอยู่เธอก็จะปรากฏตัวออกมาจากศพที่นอนตายอยู่ทุกที่ ทางเดียวที่จะกำจัดเธอได้ ก็คือเราจะต้องวิ่งไปที่ห้องท่อแก๊ส และทำให้เกิดไฟลุกท่วม เพื่อใช้เผาร่างของเธอนั่นเอง ห้า Nirn and Sen เป็นสัตว์ประหลาดฝาแฝดที่มีบุคลิกแตกต่างกันออกไป โดยเซนจะเป็นคนขี้อาย และเนินจะก้าวร้าวมากจนผิดหูผิดตา เขามีความผิดปกติทางด้านร่างกาย ซึ่งเกิดจากจินตนาการของรูวิกที่สร้างพวกเขาขึ้นมา ทำให้ทั้งสองเนี่ยกลายเป็นอสุรกายขนาดยักษ์ที่จะคอยทำร้ายเซบาสเตียนอยู่ตลอด ความโหดร้ายของพวกมันจะมาจากพละกำลังอันมหาศาลที่สามารถบีบหัวของเราให้แตก หรือกระชากแขนของเราให้ขาดออกจากกันได้ในพริบตา เพราะฉะนั้นหากเราต้องการจะกำจัดสองฝาแฝดเหล่านี้ เราก็จะต้องใช้อาวุธที่หนักและวิธีเล่นที่รัดกุมระดับหนึ่งเลยครับ หก Alter Egos Alter Egos เป็นสิ่งมีชีวิตที่พัฒนาดัดแปลงขึ้นไปจาก Huntress เป็นอสุรกายที่บิดเบี้ยวในโลกของสเต็มซึ่งจะมีการกลายพันธุ์และก่อให้เกิดรูปแบบที่แปลกตามากยิ่งขึ้น มันมีร่างกายที่ทรงพลัง และดิบเถื่อนมากกว่า Huntress หลายเท่าตัวนัก แต่เนื่องด้วยจากผลข้างเคียงของจินตนาการ และการกลายพันธุ์ระดับนี้ทำให้ Alter Egos มีความฉลาดน้อยกว่า Huntress ในการจู่โจม และก็คาดเดายากว่ามันจะโจมตีเราในรูปแบบไหนทำให้ Alter Egos เป็นอีกหนึ่งศัตรูที่เราลำบากในการกำจัดอยู่บ้างครับ เจ็ด Invisible Hundred เป็นตัวแปรของ Huntress ธรรมดาจาก The Evil Within และมักจะปรากฏตัวหรือสะกดรอยตามเซบาสเตียนอยู่ตลอดในขณะที่เขาอยู่ในโรงพยาบาล พฤติกรรมของ Invisible Hundred นั้นจะมีความเหมือนกับ Huntress ทั่วไปอย่างมาก นั่นคือมีความโรคจิตและชอบทำร้ายผู้คน ต่างกันก็แค่มันสามารถล่องหนได้ ซึ่งวิธีการเช็คดู Invisible Hundred ว่าอยู่ตรงไหนนั้น ก็คือการสังเกตรอยน้ำหรือแอ่งน้ำที่เมื่อใดที่มันเหยียบลงไป เราก็จะเห็นรอยเคลื่อนที่ หรือการกระเซ็นของน้ำเป็นวงกว้างได้นั่นเอง Invisible Hundred จะปรากฏตัวก็ต่อเมื่อได้รับผลกระทบจากแสงหรือบาดเจ็บ มันมีใบหน้าที่ขนลุกและน่าสยดสยองอย่างบอกไม่ถูกเลยล่ะครับ แปด Trauma มนุษย์ร่างเปลือยที่ถูกตรึงเข้ากับคานไม้ และอาวุธตะขอเกี่ยว โดยไร้ซึ่งใบหน้า แต่เต็มไปด้วยเลือดที่ไหลเจิ่งนอง สภาพของมันบิดเบี้ยวและผอมแห้ง ซึ่งเกิดจากคานไม้ขนาดใหญ่ที่มันถูกยึดไว้อย่างเจ็บปวด แขนซ้ายของมันถูกพันธนาการพร้อมกับมือที่ถูกตัดขาดอย่างยุ่งเหยิง ส่วนอีกข้างที่เปื้อนเลือดนั้น ถูกติดตรึงคู่กับเครื่องมือขนาดใหญ่ที่มีกรงเล็บติดงอกออกมา มันมักจะใช้อาวุธเหล่านี้ขูดเข้าไปที่เนื้อของเหยื่ออย่างเจ็บปวด และสร้างความเสียหายให้กับเราทุกครั้งเมื่อพบเจอครับ เก้า Sentinel เดิมทีมันเป็นหมาป่าที่คอยปกป้องโบสถ์จากผู้บุกรุก ก่อนที่จะถูกนำไปทดลองโดยลัทธิผู้คลั่งไคล้จนเกิดการกลายพันธุ์ การทดลองอันน่าสยดสยองนี้ทำให้ Sentinel มีความอยากอาหารเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งมันสามารถกินเหยื่อได้ถึงหกศพต่อวันเลยทีเดียว และยังคงคร่ำครวญหากินมากขึ้นไปอีก Sentinel นั้นถูกล่ามโซ่ไว้ในกรงพิเศษในสุสานใต้ดิน มันมีร่างกายใหญ่โตอย่างมาก พร้อมกับดวงตาขนาดใหญ่เอาไว้มองหาเหยื่อ รอบข้างมีลวดหนามและเศษเหล็กหลายชิ้น พันเข้ากับลำตัว ซึ่งน่าจะมาจากการทดลอง โดยเราจะเห็นได้ว่า ส่วนหัวของมันที่เงยหน้าออกมานั้น ไม่สามารถใช้งานได้ นอกจากส่วนตาและปากที่อยู่ตรงบริเวณหน้าอกของมันเท่านั้นครับ สิบ อามากรัมอัลฟา เป็นสิ่งมีชีวิตประเภทซากศพจำนวนมากที่ยึดติดเข้าด้วยกันจนกลายเป็นสัตว์ประหลาดแนวพิลึกพิลั่นที่น่ากลัวมันมีความสูงเกือบสี่เมตรและมีแขนขาขนาดใหญ่ที่สามารถคว้ามนุษย์เอาไว้ขว้างปาหรือหยิบกินได้อย่างรวดเร็วเมื่อใดก็ตามที่มันได้รับความบาดเจ็บอามากรัมอัลฟาจะเผยให้เห็นกระเพาะของมันซึ่งเป็นจุดอ่อนจุดเดียวที่เราจะต้องจัดการครับ สิบเอ็ด ชิเกียว ชิเกียวเป็นสัตว์ประหลาดใต้น้ำที่เกิดจากความสับสนและความวิปริตของลูวิกมันอาศัยอยู่ในความมืดมิดและพยายามที่จะดึงใครก็ตามที่เข้ามาใกล้เพื่อฆ่าและจับกินในทันทีลักษณะของชิเกียวจะเป็นการรวมศพจำนวนมากเข้าด้วยกันเหมือนกับอามากรัมอัลฟาจนกลายเป็นร่างมหึมา อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของชิเกียวก็คงจะเป็นปากขนาดมหึมาที่เต็มไปด้วยฟันที่มีเครื่องมือเหล็กติดอยู่มันจะคอยหาจังหวะและโฉบเอาเซบาสเตียนลงไปกินในน้ำและจบเกมในที่สุดครับ สิบสอง Heresy เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยก้อนเนื้อขนาดมหึมาเพียงแต่มันจะมีขาที่แหลมคมสามคู่เอาไว้ทำหน้าที่เคลื่อนตัวไปมาราวกับแมงมุมและยังทำหน้าที่เป็นเครื่องมือหลักในการป้องกันตัวอีกด้วยเดิมที The Heresy นั้นถูกสร้างขึ้นโดยเป็นเพียงสมุนของรูวิกที่ตกเป็นทาสทางจิตใจซึ่งก็น่าจะเหมือนกันกับฮันเดรดก่อนที่จะถูกสเต็มกลืนกินและกลายพันธุ์จนคลุ้มคลั่งออกอาละวาดนั่นเอง สิบสาม เควล สิ่งมีชีวิตที่ร้ายกาจและมีส่วนผสมที่แปลกประหลาดระหว่างปลาหมึกกับมนุษย์เข้าด้วยกันมันมีอวัยวะที่แข็งแรงมากในการยึดเกาะทำให้เควลสามารถยึดตัวเองเข้ากับผนังเพดานได้อย่างง่ายดายมันไม่มีตาแต่มีปากขนาดใหญ่ที่มีฟันคดเคี้ยวและสามารถยืดออกไปกัดเหยื่อได้นอกจากนี้เควลยังมีความสามารถในการพรางตัวได้อย่างสมบูรณ์และซุ่มโจมตีเหยื่อโดยไม่รู้ตัวได้อย่างแนบเนียนโดยมันจะจับเหยื่อเข้ามาไว้ในอาณาเขตของมันและขับของเหลวไมโครไฟเบอร์ออกมาทางปากเพื่อลดการดิ้นของเหยื่อก่อนจะเขมือบหัวเหยื่อเข้าไปทั้งเป็นครับ สิบสี่ Doppelganger เป็นรุ่นพัฒนาที่ก้าวขึ้นมาเป็นขั้นกว่าของ Huntress ที่สามารถทำการ synchronize เข้ากันกับรูวิกได้ระดับหนึ่งทำให้พวกนี้สามารถฉายภาพร่างของตัวเองให้ใกล้เคียงกับรูวิกได้และยังมีพลังสติปัญญาเพิ่มมากขึ้นอีกด้วยถ้าจะเรียกว่าร่างโคลนของรูวิกก็คงจะไม่แปลกครับเพียงแต่ว่าเนื่องจากการ synchronize ที่ไม่สมบูรณ์ Doppelganger บางตัวจึงขาดใบหน้าของรูวิกและยังคงมีพฤติกรรมที่บิดเบี้ยวหรือมีรูปร่างที่ต่างออกไปเล็กน้อยแต่ก็ยังมีความคล้ายกับรูวิกอยู่บ้างครับ สิบห้า อามากรัม อามากรัมเป็นวิวัฒนาการขั้นสูงสุดในจิตใจอันวิปริตของรูวิกซึ่งถ่ายทอดออกมาเป็นบอสที่เราจะต้องเผชิญในเกมโดยลักษณะร่างกายจะประกอบไปด้วยแขนขาและหนวดที่บิดเบี้ยวและน่าเกลียดอย่างบอกไม่ถูกโดยรวมส่วนหัวของมันจะมีความคล้ายกับชิเกียวมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ผสมผสานเข้ากันกับความโกรธและความเกลียดชังของลูวิกจนกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดขนาดมหึมาที่ต้องการจะขัดขวางหรือทำลายเซบาสเตียนสิ่งที่เราจะต้องใช้ต่อกรกับมันก็คืออาวุธหนักอย่าง Rocket Launcher ซึ่งจะต้องคอยยิงไปที่จุดอ่อนของมันอย่างต่อเนื่องครับ สิบหก Cadaver Cadaver หรือสิ่งมีชีวิตประเภทหนึ่งของ Hundred ซึ่งคนที่พบจะเป็นจูลี่คิดแมน หญิงสาวผู้มากด้วยความลับ และปลอมตัวมาเพื่อสืบหาอะไรบางอย่างในสเต็ม โดยลักษณะของมันจะเป็นซากศพที่ถูกสร้างขึ้นมาให้ร่างกายตั้งตรง และมีแขนขาบิดงอ ช่องท้องมีตุ่มหนองพร้อมที่จะระเบิดอย่างรุนแรง มันเหมือนกับนักรบพลีชีพที่จะเข้าไปกอดศัตรู และระเบิดตัวตายไปพร้อมกันครับ สิบเจ็ด เชด หนึ่งในสัตว์ประหลาดที่ทำเอาหลอนระดับหนึ่งขณะพบเจอ เธอเป็นผู้หญิงขาเรียวที่มีหัวเป็นสปอตไลท์ และคอยทำหน้าที่ตรวจจับหาสิ่งแปลกปลอม เมื่อใดก็ตามที่เธอค้นพบเป้าหมายที่เธอต้องการแล้ว ไฟสปอตไลท์จากบนหัวจะเปล่งแสงสีแดงออกมา และเผยลำตัวของเธอเป็นปากกว้าง ที่มีฟันแหลมคมอย่างน่าขนลุก ก่อนจะเขมือบร่างเราให้หายเข้าไปทันทีครับ สิบแปด The Baby อสุรกายทารกที่มีความเล็กมากจนเราแทบจะไม่ทันสังเกต อาจเกิดขึ้นได้จากผลของเด็กเล็กที่มีการเชื่อมต่อกับสเต็ม เมื่อใดก็ตามที่มันสังเกตเห็นเซบาสเตียน มันก็จะพุ่งเข้าหาใบหน้าของเขา และสร้างความเสียหายเล็กน้อย ก่อนที่จะฆ่าในเวลาต่อมา The Baby ไม่สามารถเดินได้ แต่จะคอยคลานอย่างแยบยลและเข้าจู่โจมใส่เราในขณะที่เราเผลอครับ สิบเก้า รูวิก ชายหนุ่มผู้มีปมฝังใจในอดีต เขาสูญเสียพี่สาวไปกับเหตุการณ์ไฟไหม้ในกองเพลิง หลังจากที่เธอช่วยเหลือเขาให้รอดชีวิตมาได้ และเป็นรอยแผลไฟไหม้ติดตัวตั้งแต่วันนั้นมา ลูวิกเป็นชายที่เก็บกดจากการถูกพ่อทุบตีและกักขัง ทำให้ในตอนโต เขามีสภาพจิตใจที่ยากแท้จะหยั่งถึง รวมถึงมีความฉลาดถึงขั้นสร้างสิ่งที่เรียกว่าสเต็ม อุปกรณ์ในการเชื่อมต่อประสาทสัมผัสของสมอง เพื่อให้ผู้ใช้นั้นได้เข้าไปสู่โลกที่สร้างขึ้นเองได้ โดยมีสมองของเขาที่เรียกว่า The Core คอยเป็นเซิร์ฟหลักในการเนรมิตอะไรหลายอย่าง เขาจึงเปรียบเสมือนบอสใหญ่ที่สุดท้ายแล้วเซบาสเตียนก็ได้ทำลาย The Core ได้สำเร็จ แต่รูวิกก็สามารถเข้าเชื่อมต่อกับเลสลี่ คนไข้คนเดียวที่สามารถเชื่อมต่อระหว่างโลกสเต็มกับโลกแห่งความเป็นจริงได้ ทำให้ลูวิกที่อยู่ในร่างเลสลี่ออกจากสเต็มและหนีไปได้นั่นเอง และนี่ก็เป็นตัวละครสัตว์ประหลาดทั้งหมดจากเกม The Evil Within ที่ผมนำมาสรุปให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หากใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ ก็ขออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ไปอีกนะครับ และคลิปหน้าเราจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีก โปรดติดตามชมกันได้ใน TalelinkStory เรื่องเหล่านี้มีอยู่ว่า คลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ